เพื่อนๆ เอามันทีเดียวเลย ดู เนี่ย ถ้าสีอย่างเงี้ย ดอกเขาจะหนา ขาเขาจะอ้วน ดอกหนาขาอ้วน แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะเนี่ย นี่ค่ะ เนี่ยซ้ายไหม นี่ค่ะ เลือกเอานะคะเนี่ย เขาเพิ่งเกิดอะ แปลกนะ ป่าอื่นเขาเกิดกันไปยันไหนละของเรายังเพิ่งเกิดอะ หลังบ้านเราอะเพิ่งเกิดค่ะ นะคะโอ้ ดอก ขาก็ใหญ่ดอกก็หนา นี่แหละ เพื่อนคะดู โอ้โห ดูสิคะนี่ เห็ดดำขึ้นเต็มเลยค่ะ นี่ลงมานี่เลย ลงมานี่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โห โอ้โห ดูสิคะเยอะมากเลย นี่เรามาเก็บจุดนี้กันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ต้องเริ่มสตาร์ทเก็บแล้วเพราะว่าจะกลับบ้านแล้วต้องรีบเก็บเห็ดดำแล้วค่ะ เอาแล้วนะป้า ตัดแล้วโลดเลยนะ เพราะว่า เราจะต้องกลับบ้านแล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้วมั้งอ๋อใช่ เก็บไปรัวๆเลยนะคะ ถุงใส่ถังไม่พอต้องเอาถุงออกมาละดู เพื่อนๆจ๋า อันนี้เล็กไป โอ้ขาใหญ่ดีจังเลย นี่เล็กๆก็ไม่เอานะคะ โอ้โหดูสิเพื่อนๆขา ดูขาจ้าดูขาจ้า ดูขาจ้า สวยสวย ดูกล้องกันอีกหน่อยสิ ขยับกล้องกันอีกหน่อย นี่ค่ะ โอ้โห ดูเถอะ นี่แน่ เป็นกลุ่มๆอู้หู เก็บข้ามดอกเล็กมานะคะ อีกกลุ่มนั้นมันดอกเล็กเกิน เราเก็บไปใส่ตะกร้ามันก็ป่นหมด ถังจะหกขเมนค่ะ เอามีดป้าหายไปไหนอ่ะ ไม่ได้นี่เนี่ยมีดเนี่ย โอ้ยดูดิไอ้กลุ่มนี้ดิ ต้องลงกลับไปเอามีดแล้ว มีดจะหายไม่ได้เลยเพราะชอบมาก นู่นดูกลุ่มนู่น ดูอีนู่นอีนู่น จ้า มีดเนี่ยวางไม่ได้เลยมีดวางแล้วลืมทันทีเหมือนกัน แหมเขาขึ้นก็เป็นทางดีจังเลยเนาะไอเห็ดเนี่ย ขึ้นสามัคคีกันดีจังเลยเป็นแถวเป็นแนวมีมารยาทดี เนี่ยป่าป้าก็สวยงามค่ะดู ถ้าป้ามาป่านนี้ป้าก็ไม่กลัวหรอก อยู่ได้ทั้งวันค่ะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งทั้งวัน คือ แต่ถ้ามันพอมันมืดมืดปุ๊บเอาก็เริ่มก็กลัวกันแหละเพราะ มีแดดตอนเย็นค่ะ โอ้ย เที่ยวหน้าไม่รู้จะหาเห็ดหนังแกะที่ไหนก็ได้เลย เห็ดหนังแกะหมดสต็อกซะแล้ว โอ้ย ปึ๊บ นี่ กาปลาอยู่นู่นน่ะข้างบน อ้าว อันนี้จะไปเจออันนี้อีกเห็ด เก็บอีกหน่อย โอ้ยมีเห็ดให้เก็บอีกเห็ดสีเหลืองค่ะ นี่ แม่ดอกสวยจัง เนี่ยถ้าเราทิ้งเขาไว้ดอกเนี่ยเดี๋ยวมาเที่ยวหน้าเราก็ได้เก็บอีก เราก็ได้มาเรื่อยๆไง โอ้ นี่ค่ะ โอ้ดีจังเลย นี่ดอกเล็กแล้วไม่เอา ไว้เก็บเที่ยวหน้า โอ้มาดอกแข็งกึกเลย นี่ไม่ได้ละ นู่นตรงนู้นอีกนู่นนะ เก็บกัน แม่เราว่าเราเก็บเที่ยวที่แล้วหมดแล้วมันก็ยังไม่หมดเนาะ ก็มีให้เราเก็บอยู่เรื่อยๆอ่ะ นู่นอีกอุ้ยสีเหลืองเฟ้อเลย เอิ่มเฟิมเลยเอิ่มเฟิมเลยนู่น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  นู่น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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยหงายเงือบหงายเงือบ ชันค่ะเพื่อนๆโอ้ย ขาใหญ่ด้วย มันหายากแล้วนะเนี่ย ยังมีดอกเล็กให้เก็บอีกก็ชื่นใจ โอ้ ชื่นอกชื่นใจ นี่ค่ะ ยาม ไม่มีนะดอกสองดอกก็ต้องตามจกมันนะคะนี่ค่ะ ยังอีกยังอีกนู่น นี่ป้าเอามาลอดไอ้นี่ โอ้ย โอ้โห อันนู้นสวยแฉะแล้วค่ะอันนู้นอะ นึกว่ามาโซนนี้จะไม่ได้เห็นสักดอกซะแล้ว มีอยู่มีอยู่ โซนนี้ปีนี้โอ้โหไม่มีเห็ดขึ้นเลย โอ้โห ได้อยู่ค่ะ ดอกเล็กๆเที่ยวหน้านะคะเก็บเที่ยวหน้า นี่ ดอกอันนี้ใหญ่คัก นี่ค่ะสามดอกเวอร์เลยใหญ่เวอร์ ตรงนี้อีกค่ะ เอามันนะคะจุบเลย โอ้โห ออกจากบ้าน10 โมงตรงนะคะ ตอนนี้ก็กี่โมงเอ่ย จะ4 โมงเลยอีก10 นาที ตรงนู้นอีกค่ะเพื่อนๆนี่ สวยค่ะสวยอันนี้สวยนะคะ โอ้โห ขายาวบืดบาดเลย นี่ค่ะสวย นี่นะคะป่าอย่างเงี้ย บางครั้งก็เห็ดเยอะบางปีก็เห็ดเยอะนะคะ บางปีก็ไม่มีเห็ด แปลกนะ แต่ละปีไม่เหมือนกัน ดูความสวยของป่า ต้นไม้ก็ตรง ดูสิคะ จะ4 โมงเย็นแล้วป้าก็ยังไม่ลงจากเขา งั้นเดี๋ยวเราก็หาแล้วก็กลับเลยนะคะ เดินไปหาไป นี่ค่ะ เห็ดเหลืองอยู่4 5 6 7 8 9 10 ดอก ไม่น่าเชื่อ ว่าจะเจอเห็ด ฝั่งขอนนั่นก็มีนะคะ สูงก็เนาะ นู่นตรงนู้นดอกใหญ่ใหญ่ อู้ตรงนี้ก็เยอะ ตรงนี้ก็เยอะ ตรงนี้ก็เยอะค่ะ สวยงามอร่ามตา บางคนเขาเอากรรไกรตัดก็ฟินดีเหมือนกันนะ ตัดออกมาแล้วมันสะอาดดีไง ไม่ต้องเอาขี้ดินไปกลับบ้าน สีสวยจังเลยป่านี้